สวัสดีค่ะพี่น้องกลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับ KalasinInter มื้อนี้พี่น้อง มาไอ้นี่ หน่อไม้ได้เวลา สับมันละค่ะ มื้อนั้นที่เฮามาเบิ่งเนาะพี่น้องที่มันมีแต่เตาน้อยๆน้อยๆน้อยๆเห็นไหม ใหญ่แล้วมื้อนี้ สวนก็แปลนแล้วพี่น้องย่างง่ายเอารถเข้ามาได้พร้อม เบิ่งเสียวหน่อไม้ให้พี่น้องเบิ่งนะ ทางใน ไปเข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้อง แม่น คักพี่น้องคัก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  เริ่มเลยพี่น้องเฮา เฮาสิสับจั่งใด น้องเอ้ย จนบ่ติง สับพร้อมกัน ได้แล้วพี่น้อง ฮ่า คุณแม่ ใหญ่คักอีหลีเด้อ ซ้ำตีกันโลด โอ้ย ปลูกไว้พอกินนี่ล่ะ ได้ปลูกขายดอก ก่อเดียว ก่อก่อนั้นบ่สมบูรณ์ มันเลยบ่เกิดเนาะ โอ้ ปะโถ เออ ได้แล้ว อันสุดสุดมันใหญ่นี่ ใหญ่พร้อมกันต้องเอาไปเบิดเด้อพี่น้อง ก็สั่นมันสิแก่ โอ้ย <laughs> สับหน่อไม้ซื่อๆก็เมื่อย มันหน่อใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องมันสับยาก ไม่นั่งดอก เอ้ย เขาเจ้าอันนี้เด้เนาะเขาเจ้าปาดเอาเด้เนาะ ทิ้งเลย งัดก็บ่ได้เสียมสิหัก ได้แล้วเออเออเออเยี่ยมน้ำ เธอพูดกับบ่ใจมา เอากันพี่น้องที่นี่ โอ้ย ถือยายด่าซะเนาะสับมุนค่ะ โอ้ย แม่น อะไรเลยพี่น้อง หน่อไม้ยักษ์ เอ้ย โอ้ย เอาไปโลดเป็นหยังเหรอพี่น้อง จังสิได้เฮ็ดอัน เป็นหน่อไม้ส้มสูตรเดียวกันเลยเด้ โอ้ย ก็ได้ บ่ได้สับแล้วเอาเลย เขาอยากเอ้ย ไปก่อน เหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง เอาไว้นี้ นอกนั้นเอาเมื่อ นี่พี่น้อง ไม่หน่อยๆนี่ มาเบิ่งไกลๆนำกัน คนนะพี่น้อง เลยคลาย ใหญ่คัก น้อยใหญ่ส่ำใดวะที่พี่น้อง ว้าย พี่แม่ เห็นปะ ซ้ำโตเลยนั่งลง ใหญ่คัก ใหญ่คักใหญ่แน่ ไปพี่น้องคนเมื่อที่นี่เอาไปเฮ็ดมันไปสม ไปเฮา หนึ่งตา หน่อไม้หนึ่งตา ไป เอาเสียมขึ้นไปไว้เถียงเฮาที่นี่ ก็สิเหลืออีกชุดอยู่พี่น้อง แต่ว่าอัน หน่อไม้ซุมนี้ฝนตกลงมามีเรื่อยๆแหละ ไปค่ะ รถมอเตอร์ไซค์ก็ดีดีคักรถวิบาก สมบุกสมบันคัก ขอบคุณเพิ่นอยู่ หลงป่าพี่น้อง ไปเก็บเห็ดมื้อ เมื่อวานเมื่อก่อน หลงป่าก็ได้เพิ่นนี่ล่ะโอ้ยแฮงย้านโซ่ขาด แล้วก็อู้อู้อู้เสียมเหี้ยเสียมเหี้ย ก็ได้คันนี่ล่ะ อู้เสียม ว่าเพิ่นซอยชีวิต อันตรายแท้ บ่เป็นหยังเด้นี่เหลียวเบิ่งเห็ดเด้นี่ เอาเห็ดมาปลูกไว้ จะเข้าสองปีแล้วก็บ่เกิดบ่พี่น้อง ก็ไผ่น้อยเขาจังมาเอามัน มันได้พอเอาปานใดดอก คันมื้อแลงฝนตกมันก็สิ แทงหน่อขึ้นอีกอยู่ หน่อไม้พู้น มันร้อนเด้มื้อนี้ จั่งใดก็ขึ้นนะพี่น้อง ไปใช่ ลงหน้าครับ โอ้ ฝายน้ำร้อนขามบ่ได้เด้ ตีโค้งกัน แดดส่องพี่น้อง ได้หลายบ่คักโอ้หน่อใหญ่คักมันสมบูรณ์คักเด้พี่น้อง อ้างพี่น้องอีกเกิน หน่อใหญ่คัก เบิ่งแหน่ เบิ่งแต่ตีนมันโลด พู้นแหม อันนี้อันนี้น้อยอันน้อยเด้นี่อันใหญ่มันเอาขึ้นมาบ่ได้ สิไปเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มต่อไปเด้อพี่น้อง หน่อไม้ส้มนี่ ยามเพิ่นเฮ็ดนี่มันมีวิธีอยู่เด้พี่น้องว่าบ่ให้มันดำนะ แต่กี้แต่กี้กิ๊กติ๊กก็บ่เคยรู้เด้มีสองวิธี วิธีแรกคือกรอกขวดไว้พี่น้อง วิธีที่สองนี่ก็คือ เฮาคั้นจนมันอั่นเอาหาน้ำหึมมันออกแม่นบ่เฮาล้างให้สะอาดแล้วก็ คั้นเกลือ แช่น้ำเข้ามาเฮาก็ใส่ถุงไว้เลยพี่น้อง ใส่ถุง ใหญ่ๆนี่ไว้เลย บัดทีนี้ ถุงใหญ่ทางนอกถุงนั่นเป็นน้ำเด้พี่น้องเฮาเอาเฮาเฮาเอาอั่น อันหน่อไม้ส้มเฮาแช่น้ำไว้เลย บ่มีดำ เบิดปีเบิดชาติบ่มีดำบ่มีเละบ่มีเน่า แต่เดี๋ยวนี้อั่นอยู่ร้านขวด ขวดเปล่าหลายก็เลยกรอกไปกรอกไปกรอกไป บางเทื่อก็มีคนมาขอซื้อ อ่ะค่ะพี่น้อง ก็สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆที่อยู่นำกันจนจบคลิปเด้อค่ะจังใดติ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ติ๊กได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้มาเบิ่งมาชมกันเด้อค่ะ สำหรับวันนี้ติ๊กขออำนวยอวยพรให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมั่งคั่งร่ำรวยทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ ติ๊กลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายโชคดีเด้อพี่น้อง ไปละค่ำแล้วพี่น้อง กลับแล้ว อุ้ยน้ำหลายคัก กลับแล้วกลับแล้ว